ครับก็คลิปวิดีโอนี้ครับ มาผมว่าจะมาลองขี่เจ้า MT-07 ดูนะครับ เห็นคนข้างบนครับพนักงานข้างบนเขาบอกว่ามีบูธให้ลองด้วยนะครับผมก็เลยอยากจะมาลองขี่ซะหน่อยนะครับ ตัวใหม่ยังไม่เคยขี่ตัวเก่าก็ได้ขี่ไปนิดนึงนะครับ อยากจะลองดู ว่า feeling ในการขับขี่มันจะแตกต่างจากตัวที่ผมเคยลองมาหรือเปล่านะครับ จอดรถตรงไหนได้บ้างครับ
ไปตรงไหนคะไปงานไหนคะ
นี่ครับ yamaha ครับ
ตรงไปเลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวาจอดด้านในนู้นเลยค่ะ
อ๋อทางนู้น
ตรงไปเลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา
ครับผม โอ้ชอบ อืม เอามีให้ลองขี่หลายคันอยู่ ก็จัดมาทุกคันเลยดีกว่ามั้ง <laughs> โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้ลองจัดทุกคันดูว่าจะไหวไหม อยากลองขี่รถหน่อยครับ ครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมมาลองขี่ตัวใหญ่กันก่อนนะครับ R1 สองพันยี่สิบครับไม่เคยจับเคยจับแต่สองพันสิบห้า โอเค
ตัวนี้ไม่มีโหมดไม่มี traction นะครับพร้อมครับพี่
อืม ใครอยากจะดูผมขี่เร็วๆก็เสียใจด้วยนะครับ <laughs> ไม่ขี่เร็วครับไม่ขี่เร็ว สนามมันมีอยู่แค่นี้รถพันซีซีเอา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 อะไรมาเร็วบ้างมากนะครับ โอ้ยมันไม่โค้งอย่างใจนึกว่ะเฮ้ย เพราะว่าความเร็วมันช้าอยู่อ่ะ รถพวกนี้มันโอ้ เอาเถอะ เขาให้ผมสองรอบครับกับกับคันนี้ แม่ บอกเลย เอารถ X RIDER มาขี่ยังจะลากเกียร์ได้มันกว่า มันจับอะไรไม่ได้หรอกนะครับ เปิดเขาไม่ได้กางเกงมันตึง R วัน เกียร์เดียว <laughs> R วัน เกียร์เดียวครับ ขับเกินร้อยได้ไหม บอกเลยจับ feeling อะไรไม่ได้เลยแม้แต่เครื่องยนต์นะครับ มา แหมมันต้องออกท่าออกทาง บอกเลยครับ bigbike มันต้องดัดจริต พูดจริง มันต้องดัดจริต โอ้ สวยงามแล้ว อ๋ออ๋อ
ครับเกียร์ว่างครับดับเครื่องครับ
จับ feeling ไม่รู้เลย <laughs> มันต้องสนามกว้างๆเนาะ
ใช่ครับมันสั้นไป อ่าเออขาตั้งลงครับพี่เดี๋ยวผมเข็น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 
ต่อไปขอ R6 นะครับ
เอาไปเอา R6
โอเค ก็เนี่ยลองให้เห็นครับ ตัวสองพันยี่สิบตัวสองพันสิบห้าเคยขี่ แต่สองพันยี่สิบนี่ ที่ลองขี่ตรงนี้คือจับความรู้สึกไม่ได้จริงพวกรถ หนึ่งพัน ซีซีมันต้องแบบสนามกว้างๆทางใหญ่ๆนะครับทางยาวๆนะครับ อันนี้ <laughs> ขี่เกินห้าสิบได้ได้ไหมเนี่ย <laughs> โอเค โอ้แต่เมื่อยเมื่อยจริงอะ รถ bigbike รถ bigbike รถ sport bike มันต้องแบบ ขี่เร็วๆ ขี่เร็วๆ ขี่ช้าๆเหนื่อยตาย นะครับ มาครับเดี๋ยวมาดูคนตัวเตี้ยจะขี่รถสูง <laughs> กาแดดจะขี่รถสูงนะครับ
อ่าโอเค คุณซ่อมรถเลยครับ
เอ้ย แม่มันต้องสไลด์ก้นช่วยจริงๆเลย
งั้นเดี๋ยวผมขี่คุณเล่ๆดูด้วย
โอเค มา
เอาชิวปิดครับปิดชิวครับ น้องครับปิดชิวครับ
มันก็ไม่ได้สูงมากอะไรนะ แต่ต้องสไลด์หน่อยโอ้ย ลำบากแท้ แต่พอล้อมันไปปุ๊บมันก็โอเคอะ เออติกได้บัลเล่ได้ โอเค ยังรู้ว่าตัวเองมีความสูงบ้าง <laughs> ยังรู้ว่าตัวเองมีความสูงบ้าง <laughs> ก็บัลเล่อะบัลเล่จริงๆจริงๆนะเนี่ย หมอ standard นะครับ นี่นั่งรูดระนาดเลย พอขี่แล้วมันสบายจังเฮ้ย ตัวใหญ่ออกงี้ดีกว่าสายเที่ยว <laughs> ไม่ออกแล้ว R R หนึ่ง R หก <laughs> ไม่ออกแล้วครับออกตัวนี้ดีกว่า เออสบายจังเว้ย โอ้แต่มันดึงเหมือน มันก็ดึง มันก็ดึงตามสไตล์รถอ่ะโคตรดึงเลยแหละ นี่ผมเลียคาร์ดอยู่นะนี่ โอ้ยสบายจังเฮ้ย สบายพอๆกับขับขับ Exciter เลย เอ๊ะแปลก ครับตีนเบรกมัน แตะถนนหรือเปล่าวะเมื่อกี้ โอ้สบาย วงเลี้ยวก็แคบดี โอเค
ขาตั้งลงครับ
โอ้เกี่ยวไม่ถึงสักที เออ โอ้หน้าออก
เดี๋ยวไปคุยตรงนู้น
เดี๋ยว R6 ผมลองต่อฮะ โอ้
ผ่อนเท่าเดิมต้องคุยกับทางไฟแนนซ์อย่างนี้
ก็ โอเคผมขี่ได้วะ เอ้ยหน้าออกอยู่ มาครับรอบสุดท้ายครับ ผมกับเจ้า R6 นะครับ โอเค R1 ลงไปแล้ว R6 บ้าง ดูซิว่าจะเหนื่อยเท่า R1 หรือเปล่า
เจ็ดขึ้นเข้าก่อนเลย
เออ อืม โอ้ว่าไม่ต่างกันหรอก เออ R1 เคยขับของเพื่อนมานิดๆหน่อยๆนะครับ มาลองปรับมืออีกรอบนึง หมวดอะไรหมวด B หมวด B ก็เอาแล้ว ขนาดแบบนี้เกียร์เดียว <laughs> ได้เกียร์เดียว อืม หายหรือยังวะหายแล้ว โอ้โอเคครับ อ่ะร้อยเขานำไปผมขออยู่ท้ายๆแล้วกัน
ในตัว R6 เนี่ยมันเป็นรถรอบนะครับผม มันสามารถทำทำรอบได้เยอะ
ต้องลากใช่ไหมครับ อืม
แต่ไม่อยากให้ลูกค้าแตะคลัตช์ไว้ตลอด
ครับผม
ลูกค้าเปลี่ยนเกียร์เสร็จ ให้กำไว้ไว้ที่แฮนด์เลยเพราะฉะนั้นไม่ไม่งั้นมันจะไม่รู้ไม่รู้รอบบางทีเราแตะไว้อย่างเงี้ย
อืม ใช่
รอบมันไปละ
ครับ
มันเหมือนเราเลียคลัตช์อ่า
ใช่ ไม่ดีต่อรถด้วย
<laughs> โอเคครับผมเชิญครับ
ไปก่อนเลยครับผมขออยู่ข้างหลังครับ ไปก่อนเลยครับ ไปก่อนเลย โอ้ ไม่ต่างจาก R1 เลยครับ <laughs> ไม่ต่างจาก R1 เลยครับ ได้ยินเสียงกรีดร้ายก็โอเคแล้วล่ะเสียงมันหอนนะครับ สงสัยผมต้องไปหาหมวกใหม่ละหมวกปิดหน้าปิดตา เออ แต่ว่าเออแต่ว่ารอบมันก็ไม่ขึ้นสูงอยู่ดี feeling รถก็สไตล์สปอร์ตแหละ R1 R6 ไม่ต่างกันเลย โอ้ พอแล้วครับพอแล้วเมื่อย เมื่อยมาก
อ่าเดี๋ยวพี่จอดเอง นั่งรอด้านในได้เลยครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปผมกับ R1 ให้หน่อยนะครับ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ผมอ่าเดี๋ยว ขอเก็บบนรถก่อน
โอ้
รอบ
เหนื่อย
ไม่เออน้องน้องสองรอบแล้วเรียบร้อยแล้วโอเคอันนี้พี่ลองต่อเลยใช่ไหม อันนี้ลองลองลองต่อเลยไหมถ้าใครจะลองต่อ
พี่เอาตัวไหนต่อครับ
ฮะ
เลย
พี่เอาตัวไหนต่อครับ
ว่าจะลอง T-Max ครับ
ได้ครับได้
อันนี้มีใครเอาใช่ไหม
ยังไม่มีครับ
ว่าจะให้ถ่ายรูปให้ให้สักหน่อย
พี่แม็ก อ๋อพี่เขา
เอาให้ก่อนเลยก็ได้ครับ ผมไม่รีบ
เดี๋ยวสักครู่ครับพี่ผมต้องนำก่อน
โอ้ R6 R6 ไม่ได้ต่างกันเลย <laughs> เพียงแต่ว่า R6 มันเสียงมันดีหน่อย มันได้ลากรอบหน่อยอ่ะเออ โอ้ ปวดหลัง <laughs> โอ้
ครับผม ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวพี่เอาตัวไหนต่อไหมเดี๋ยวผม
เดี๋ยวให้ T-Max ครับ
T-Max ใช่ไหม
ให้เขาไปก่อน
ให้เขาไปก่อนงั้นพี่รอข้างในก่อนดีกว่า พี่บาส
โอเคครับเดี๋ยวมาลองพี่ใหญ่ตระกูลแม็กดูนะครับ T-Max เป็นรถออโต้ จะเรียกว่าออโต้ดีไหมนี่ ออโต้แหละ ที่ผมชอบมากที่สุดนะครับ อึ๊บ เอ้ย เบาดีเบากว่าที่คิด เบรกมือ ไปก่อนเลยฮะผมขออยู่ทีหลัง เป็นรถออโต้ที่ผมชอบมากที่สุดครับ T-Max ชอบมากที่สุดแล้ว ถ้าถ้าหมายถึงพวก big scooter นะเออ ถ้าเป็น big scooter ผมชอบตัวนี้แหละ จะแซงก็ไม่ได้ <laughs> จะแซงก็ไม่ได้ มอง ขี่แบบชิวๆนะครับ เดี๋ยวลองอัตราเร่งดู เริ่มเร็วขึ้นแล้วครับ โอ้ยสบาย นั่งขี่มันจะหลับไหมเนี่ย สบายแท้ X-Max ผมขอสารภาพว่ายังไม่เคยลองจับเท่าไหร่ <laughs> เคยลองอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ T-Max นี่โอ้โห ยังไงผมก็ชอบอ่ะยังไงผมก็ชอบ T-Max มากกว่า ทั้งเครื่องใหญ่เครื่องใหญ่แล้วก็ ขนาดตัวรถเนี่ยมันสมส่วนกันนะครับ ขนาดตัวรถมันสมส่วนกันอะไรสมส่วนกันนะครับ นั่งขี่สบายเครื่องขนาดใหญ่อัตราเร่งดี แต่ขี่แซงเขาก็ไม่ได้ ห้ามแซงนะครับห้ามแซง ดูดิ ขี่ช้าๆยังได้เลยเนี่ย รถใหญ่แต่ขี่ช้าได้ <laughs> วาง balance รถได้แบบดีมากเลย ชอบอ่ะชอบ ถ้าผมออก big scooter ผมก็ออก T-Max นี่แหละ โอเคหมดรอบแล้วครับ พอแล้วนะครับสำหรับการขี่ หาก่อน ไม่ค่อยจะ โอ้ยเหนื่อย ขอบคุณมากครับที่ให้ลอง
ครับครบแล้ว
ร้อนเหนื่อย พอแล้ว โอ้โอเคครับพอครับเหนื่อยมาก ลองหลายคันเหนื่อย อืม ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ งานหน้าเจอกันครับ ไม่มีโอกาสโอกาส สวัสดีครับ นี่ผมชอบค่ายนี้ก็ friendly ดีครับ เอาใจลูกค้าดีมาก ดีมากๆเลย